ให้ปัญหาทุกข้อจบที่เรา ด้วย Cal-D3 Plus K2 อาหารเสริมบำรุงกระดูก ข้อ จาก TL by TSUYOI
หนุนแผนส่ง F-16 ทิ้งบึ้มทำลายสนามทุ่นระเบิดเข้ายึดเนิน 350 หลังนายทหารระดับสูงไทย แฉแผนใต้ดินฮุนเซนสั่งขุดอุโมงค์ลับ นายทหารชั้นผู้ใหญ่แฉความลับอุโมงค์ที่ฮุนเซนสั่งขุดไว้บนเนิน 350 เชื่อมปราสาทตาควายจอดเล่นเกมใต้ดิน เริ่มจะมีข่าวลือหนาหูนะคะว่าเหตุที่ยึดปราสาทตาควายแล้วก็เนิน 350 ไม่ได้เกิดมาจากมีคนสั่งให้ถอยค่ะ ทั้งที่กำลังจะยึดได้อยู่แล้ว ซึ่งทำให้เมื่อวันที่ 2 สิงหาคม 68 ค่ะ ทางด้านของพลตรีวินไทยสุวารีโฆษกกองทัพบกก็ออกมาชี้แจงกรณีที่มีการโพสต์ค่ะว่าทหารไทยเคยยึดปราสาทตาควายและเนิน 350 ได้แต่ถูกสั่งให้ถอยออกมานั้น ยืนยันว่าไม่เป็นความจริงขอเรียนว่าความมุ่งหมายสูงสุดในการปฏิบัติการทางทหารครั้งนี้ก็คือพื้นที่ภายในแนวเส้นปฏิบัติการต้องไม่มีการวางกำลังของฝ่ายกัมพูชา ส่วนกรณีการระบุหน่วยที่เข้าร่วมปฏิบัติการร31 รอนั้นกองทัพบกไม่เคยให้รายละเอียดเกี่ยวกับชื่อหน่วยที่ปฏิบัติในแต่ละพื้นที่ในแต่ละจุดแบบเฉพาะเจาะจง ยืนยันว่าในหลาย ๆ พื้นที่จะมีลักษณะการบูรณาการจากหลายหน่วยเข้าร่วมปฏิบัติซึ่งสำหรับพื้นที่ปราสาทตาควายนี้ร31 รอยังอยู่ระหว่างการเคลื่อนย้ายเข้าแนวปะทะ กรณีบริเวณพื้นที่ปราสาทตาควายรวมถึงเนิน 350 กองทัพบกไม่เคยระบุเป็นพื้นที่ที่ฝ่ายสามารถเข้ายึดในลักษณะวางกำลังทหารได้ กล่าวเพียงยังเป็นพื้นที่ที่การต่อสู้เข้มข้นสูง และเป็นพื้นที่ความเข้มแข็งในการต่อต้านสูงของกัมพูชา ก่อนจะถึงห้วงเวลาหยุดยิงฝ่ายไทยก็พบอุปสรรคได้แก่สนามทุ่นระเบิดจนมีกำลังพลได้รับบาดเจ็บและอำนาจการยิงสนับสนุนที่รุนแรงหนาแน่นมากในบริเวณนั้นในห้วงสุดท้ายพื้นที่การเข้าถึงพื้นที่ดังกล่าวจึงถูกกำหนดเป็นพื้นที่สังหารจึงต้องปรับเป็นการควบคุมด้วยการควบคุมพื้นที่ด้วยการยิงของฝ่ายไทยกรณีคำว่าถอยในทางยุทธวิธีเกิดขึ้นได้ในทุกพื้นที่การรบไม่ใช่เฉพาะพื้นที่ปราสาทตาควายโดยทั่วไปการเคลื่อนที่ในพื้นที่การรบย่อมมีทั้งไปข้างหน้าหรือบางจังหวะเป็นการเคลื่อนถอยมาข้างหลังไม่ใช่ถอยในลักษณะเพื่อจะล้มเลิกความตั้งใจบุกในทางยุทธวิธีทั้งการรุกการรับหรือการร่นถอยเป็นรูปแบบการปฏิบัติในทางยุทธวิธีของทหารที่จะมีใช้กันอยู่ในพื้นที่การรบทั้งสิ้นสำหรับกรณีการถอยสามารถถูกใช้เพื่อการสับเปลี่ยนกำลังเพื่อให้หน่วยอื่นเข้ากระทำแทนหรือการถอยเพื่อไม่ให้ข้าศึกบรรลุผลในการใช้อาวุธโจมตีในลักษณะเป้านิ่งหรือการถอย ชั่วเพียงขณะหนึ่งเพื่อให้ปลอดภัยกรณีจะมีการโจมตีทางอากาศ นอกจากนี้ทางด้านของคุณวาสนานานุ่วมหรือพี่เล็กค่ะผู้สื่อข่าวสายทหารชื่อดังก็ยังได้มีการเปิดเผยความลับบางอย่างค่ะโดยอ้างว่าได้ทราบมาจากนายทหารชั้นผู้ใหญ่ท่านหนึ่งโดยได้มีการเปิดเผยค่ะว่าความพิเศษของเนิน 350 นอกจากจะเป็นเนินที่สูงข่มปราสาทตาควาย ทหารไทยต้องการที่จะยึดเนินนี้ก็เพื่อที่จะกดถล่มลงไปที่ปราสาทตาควาย แต่เนื่องจากเนิน 350 นั้นอยู่ในเขตอธิปไตยของกัมพูชา ทหารเขมรจึงวางกำลังตั้งอยู่จำนวนมาก การที่ทหารไทยจะขึ้นไปยึดนั้นจึงเป็นไปได้ยาก และที่สำคัญก็คือเป็นที่ทราบกันดีนะคะว่าตั้งแต่ในสมัยอดีต เนิน 350 มีอุโมงค์ว่ากันว่าเป็นอุโมงค์ที่ฮุนเซนเนี่ยสั่งให้ขุดเอาไว้ค่ะ โดยเชื่อมมาที่ปราสาทตาควาย โดยฮุนเซนก็วางแผนเอาไว้ว่าหากเขาไม่สามารถยึดปราสาทตาควายได้เขาก็จะเล่นแผนใต้ดิน เพราะจากเนิน 350 มาปราสาทตาควายระยะทางประมาณ 500 เมตร นอกจากนี้ทางด้านของคุณกรกฎเกตแก้วอดีตนักรบกองร้อยทหารพรานจู่โจม 911 ชค 513 ค่ายปักธงชัยก็พูดถึงเรื่องของการยึดเนิน 350 เอาไว้ด้วยค่ะ บอกว่าการเจรจา GBC ในวันที่ 4 นี้จะออกมาเป็นอย่างไรก็ตาม เราก็ต้องยึดเนิน 350 ให้ได้ เพื่อควบคุมพื้นที่ทางยุทธศาสตร์โดยการทิ้งระเบิดจาก F-16 แล้วใช้ระเบิดบังกะโลตอร์ปิโดทำลายสนามทุ่นระเบิดของเขมร จากนั้นก็บุกเข้ายึดเนิน 350 วิธีนี้ผมเชื่อว่าจะยึดได้และสูญเสียน้อยหรืออาจจะไม่สูญเสียเลย เนิน 350 สำคัญยังไงและเขมรขุดอุโมงค์จากเนิน 350 มาเชื่อมกับปราสาทตาเมือนธมจริงไหม อยากจะรู้ผมจะเล่าให้ฟังใน YouTube ของกรกฎเกตแก้วค่ะ และเพื่อเป็นการสนับสนุนสถาบันทิศทางไทย เพื่อให้ได้นำเสนอข่าวสารสาระความรู้เพื่อเป็นประโยชน์ต่อประชาชนและประเทศชาติ สามารถสนับสนุนสถาบันทิศทางไทยของเราได้ตามหน้าจอที่ปรากฏตามนี้ได้เลยค่ะ